เคยสังเกตกันไหมครับว่า เอออุปกรณ์รอบตัวเราเนี่ย เดี๋ยวนี้มันฉลาดขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะ แต่ในใจลึกๆ เราก็แอบกังวลเหมือนกันใช่ไหมครับว่า แล้วข้อมูลส่วนตัวของเราล่ะ มันจะปลอดภัยหรือเปล่า วันนี้แหละครับ เราจะมาคุยกันถึงเทคโนโลยีสุดเจ๋ง ที่พยายามจะทำให้สองเรื่องนี้ คือความฉลาดกับความเป็นส่วนตัวไปด้วยกันได้ ใช่ครับ คำถามที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ แล้วโทรศัพท์ของเรามันฉลาดขึ้นได้ยังไง มันเดาใจเราถูกได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องมาแอบดูข้อมูลส่วนตัวของเราเลยสักนิด มันเหมือนมีเวทมนต์อะไรหรือเปล่า ซึ่งคำตอบเนี่ย มันอยู่ในเทคโนโลยีที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้แหละครับ โอเค สำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากเทคโนโลยีใกล้ ๆ ตัวเราก่อน แล้วไปดูกันว่า Federated Learning เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ จากนั้นจะพาไปดูว่า Google เขาเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง มีประโยชน์หลักๆ 3 ข้อ และสุดท้ายเราจะมองไปถึงอนาคตของ AI กับความเป็นส่วนตัวกันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เทคโนโลยีในมือเรานี่เอง เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าตอนที่เรากำลังจะพิมพ์ข้อความอะไรสักอย่าง แล้วคีย์บอร์ดมันก็เดาคำที่เราคิดไว้ในหัวออกมาได้แบบ เป๊ะเป๊ะเลย เฮ้ย ความรู้สึกมันเหมือนโทรศัพท์มันอ่านใจเราได้เลยเนาะ ซึ่งเบื้องหลังความสามารถสุดทึ่งนี้เนี่ย มันไม่ใช่เวทมนต์นะครับ แต่เป็นเทคโนโลยีที่แบบว้าวมาก และนี่แหละครับ เทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังความมหัศจรรย์ที่เราคุยกันเมื่อกี้ มันมีชื่อเรียกว่า Federated Learning ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันคือแบบนี้ครับ คือแทนที่โทรศัพท์จะต้องส่งข้อมูลการพิมพ์ทุกอย่างของเราเนี่ย กลับไปให้เซิร์ฟเวอร์ใหญ่ ๆ เพื่อเรียนรู้ มันกลับให้ AI เรียนรู้จากข้อมูลพวกนั้น บนเครื่องของเราโดยตรงเลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าข้อมูลส่วนตัวของเราไม่เคยหลุดออกจากเครื่องไปไหนเลยครับ เห็นไหมครับ ว่าความแตกต่างมันชัดเจนมาก คือถ้าเป็นวิธีแบบดั้งเดิมเนี่ยนะ ข้อมูลดิบๆ ของเราทั้งหมดจะถูกส่งไปกองรวมกันไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ที่เดียวเลย แต่พอเป็น Federated Learning ปุ๊บ ไม่ใช่แล้วครับ การเรียนรู้มันเกิดขึ้นบนเครื่องของเรานี่แหละ แล้วค่อยส่งแค่เหมือนเป็นบทสรุปของการเรียนรู้ชิ้นเล็ก ๆ ที่สำคัญคือมันไม่ระบุตัวตนด้วยนะ ส่งกลับไปที่เซิร์ฟเวอร์แทน ทีนี้กระบวนการของมันก็เรียบง่ายมาก ๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะ ขั้นแรกเลยค่ะ AI เนี่ยจะเรียนรู้จากพฤติกรรมของเราบนโทรศัพท์โดยตรงเลย พอเรียนรู้เสร็จมันก็จะสร้างเป็นบทสรุปเล็ก ๆ ขึ้นมา ซึ่งไม่ระบุตัวตนนะครับ จากนั้นขั้นที่ 3 บทสรุปนี้แหละจะถูกส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ส่วนกลาง ไปรวมกับบทสรุปของคนอื่น ๆ อีกเป็นล้านๆคน และสุดท้ายพอรวมพลังกันเสร็จ ก็จะเกิดเป็น AI โมเดลตัวใหม่ที่เก่งกว่าเดิม แล้วก็ถูกส่งกลับไปให้โทรศัพท์ทุกเครื่องได้อัปเกรดความฉลาดกันครับ โอเค พอจะเห็นภาพกันแล้วเนอะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า Google เนี่ยเขาเอาเทคโนโลยีสุดเจ๋งนี้ไปใช้กับผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่เราคุ้นๆกันอยู่ ตัวอย่างแรกที่ชัดเจนสุดๆ แล้วก็ใกล้ตัวพวกเรามากๆเลยนะครับ ก็คือ Gboard หรือคีย์บอร์ดของ Google นี่เอง เชื่อว่าหลายคนน่าจะใช้อยู่ทุกวันเลย
ไอ้ความสามารถเจ๋งๆ ของมันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเดาคำที่เราจะพิมพ์ต่อไป การแก้คำผิดให้มันแม่นขึ้น การแนะนำอีโมจิที่แบบ เออ ใช่เลยอันนี้แหละที่อยากใช้ หรือแม้กระทั่งการเรียนรู้สไตล์การพิมพ์เฉพาะตัวของเรา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่า Gboard มันเรียนรู้บนเครื่องของเราโดยตรงเลยครับ และที่เจ๋งไปกว่านั้นอีกนะ รู้ไหมครับว่ามันจะส่งข้อมูลอัปเดตเล็กๆ เนี่ยกลับไปที่เซิร์ฟเวอร์ ก็ต่อเมื่อโทรศัพท์กำลังชาร์จแบต แล้วก็ต่อ Wi-Fi อยู่เท่านั้นเอง คือแบบฉลาดสุดๆ นอกจากคีย์บอร์ดแล้วยังมีอีกหนึ่งตัวอย่างที่สำคัญมากๆ ครับ นั่นก็คือผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Google Assistant นั่นเอง
เจ้า Federated Learning เนี่ยแหละครับ ที่ช่วยให้ Google Assistant จดจำเสียง แล้วก็แยกแยะคำสั่ง Hey Google ของแต่ละคนได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เลย และที่สำคัญที่สุดคืออะไร คือมันทำทั้งหมดนี้ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องส่งไฟล์เสียงบทสนทนาส่วนตัวของเรา กลับไปที่เซิร์ฟเวอร์เลยแม้แต่นิดเดียว โอ้โห นี่แหละครับ คือหัวใจของการปกป้องความเป็นส่วนตัวอย่างแท้จริง
ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีก 2 ฟีเจอร์อัจฉริยะในระบบ Android ที่ใช้เทคโนโลยีนี้เหมือนกัน
นั่นก็คือฟีเจอร์ Smart Text Selection ที่มันช่วยเดาว่าเราอยากจะเลือกข้อความตรงไหนเพื่อจะ Copy แต่อีกอันคือ Smart Reply ที่คอยแนะนำคำตอบสั้นๆ เวลาเราได้ข้อความมา ซึ่งทั้งสองฟีเจอร์นี้ก็เรียนรู้จากพฤติกรรมของเราบนเครื่องเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ ผลลัพธ์ก็คือคำแนะนำมันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เนื้อหาในข้อความของเราก็ยังเป็นส่วนตัวสุดๆ
โอเค พอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่ามันคืออะไรทำงานยังไง ทีนี้มาดูกันที่หัวใจสำคัญเลยครับว่าทำไมวิธีนี้มันถึงมีประโยชน์มากๆ
ประโยชน์หลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลย ชัดเจนที่สุด คือความเป็นส่วนตัวที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ข้อ 2 ประสิทธิภาพของ AI มันดีขึ้นครับ เพราะมันได้เรียนรู้จากข้อมูลการใช้งานจริง ๆ ที่หลากหลายจากคนทั่วโลกเลย และข้อที่ 3 มันช่วยให้นักพัฒนาสามารถปรับปรุงฟีเจอร์ต่างๆ ได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ และถ้าจะให้สรุปหัวใจของมันทั้งหมด ในประโยคเดียวที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้ตัวโตๆเลยนะครับ ก็คือประโยคนี้ครับ ข้อมูลดิบของผู้ใช้จะยังคงอยู่ในอุปกรณ์ โอ้โห นี่คือคำมั่นสัญญาที่สำคัญที่สุดของเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Federated Learning เลยครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว มาดูกันว่าเทคโนโลยีนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของ AI และความเป็นส่วนตัวกันบ้าง
สิ่งที่น่าสนใจที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ ก็คือ Federated Learning เนี่ย มันได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า เราไม่จำเป็นต้องเลือกระหว่างเทคโนโลยีที่มันฉลาดสุดๆ กับความเป็นส่วนตัวของเราอีกต่อไปแล้วครับ เพราะทั้งสองอย่างนี้มันสามารถเดินไปข้างหน้าพร้อม ๆ กันได้
และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อ ว่าในเมื่อตอนนี้เรามีเครื่องมือที่ทำให้ AI ฉลาดขึ้นได้ โดยที่ไม่ต้องแลกกับความเป็นส่วนตัวแล้ว เทคโนโลยีที่ปกป้องความเป็นส่วนตัวแบบนี้ มันจะเข้ามามีบทบาท แล้วกำหนดทิศทางอนาคตของโลก AI ที่กำลังวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ได้อย่างไรบ้างครับ